ตำนานของฝากคิชฌกูฏถึงจันทบุรีแล้วแม่แม่ๆใครที่เป็นสายหวานเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะฟางเบเกอรี่เขาพร้อมจะมาเติบโตในเมืองจันทร์แล้ว
เก้า สิบ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ฟางเบเกอรี่เขาเล่นใหญ่ ฉลองเปิดสาขาใหม่ที่จันทบุรี
และใช่ค่ะ ฉลองเปิดสาขาใหม่ฟางแจกเค้กฟรีวันละ สามสิบ ก้อน แค่คุณเกิดตรงวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด พฤษภาคม นำบัตรประชาชนมาแสดงตรงวัน รับเค้กปอนด์แบบที่มาถือตอนต้นคลิปฟรีกันไปเลยแล้วเข้ามาเติบโตในเมืองจันทบุรีเขาก็จัดเต็มให้ชาวตัวเมือง
แล้ว ฟาง
ยกทัพขนมของกินของฝากมาเพียบ เรียกว่าเดินไปในร้านเนี่ยหันไปทางไหนก็มีแต่ขนมฉ่ำตาฉ่ำใจถูกปากมากๆเป็นการเพิ่มสาขาที่สมศักดิ์ศรีที่สุด แล้วไม่ได้มาแค่ขนมนะ เครื่องดื่มเขาก็มาขนมปังสังขยาตัวดังเนี่ย
อย่าง
มาถึงร้านฟางแล้วห้ามพลาดที่จะหยิบเค้กหน้าไหม้นี่ก็แนะนำหรือจะเป็นบานอฟฟี่ของดีที่ไม่ธรรมดาฟฟี่เค้กเข้มข้นกินเพลิน
ชี ท็อป
เรียกว่าเปิดสาขาในจันทบุรีครั้งเนี้ยฟางเขาขนขนมมาเอาใจใส่หวานแบบจุกๆแล้วที่สำคัญนะเค้กปอนด์วันเกิดเริ่มต้นที่
แล้ว
สองร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นชาเขียวเฉาก๊วยปั่นนี่ก็หอมชื่นใจ
ฉัน
เค้กสตรอเบอรี่ครีมสดขายดีมากๆที่คิชฌกูฏอร่อยมากจริงๆแล้วเครปโรลกล้วยหอมเนี่ยก็ไม่ได้สวยแต่รูปเข้าไปนะอิ่มคือทุเรียนเชื่อมนี่ก็มีเนื้อหนึบหนับทำถึงนุ่มสังขยาหอมหวานกำลังดีชิฟฟ่อนเผือกมะพร้าวอ่อนนี่ต้องหยิบหวานน้อยๆ
แล้ว จูบ ใด เนื้อ ปัง ชิ
นุ่มมาก ลาวามะพร้าวนี่ recommend เลยถ้าไม่หิ้วกลับนี่พลาดนะบอกเลยที่บอกว่าขนมเขาเยอะมากๆแล้วราคาคือน่ารักแบบสุดๆ
ถ้า อย่าง แล้ว
ไม่ว่าจะซื้อเป็นของฝากหรือซื้อกลับไปทานเองใจแน่นอนพฤษภานี้ฟางเปิดแล้วที่เทอร์มินอลจันทบุรี
หรือ ถูก เก้า